มาม่าครับถ้วยนี้ฮะ มันคือกระจู๋ทะเลครับ
这个了过转。
ใช่ไหมอ่ะเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแต่ว่า <coughs> คือจริงๆมันคือหนอนชนิดหนึ่งอะนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ผมจะให้ดูตัวอ้วนๆปึ้ง
เข้าไปครับ
แบบนี้นะครับ ควรจะกินเลยใช่ไหม
กินเลยครับใช่สิครับ
อันนี้เป็นบอกตรงๆว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตนะฮะไม่เคยกิน
无啦，我干焦根本毋拉倒呢。我知，我叫伊去啊。可乐再拿一瓶美女。
好，冻的是吧？
对，然后冰块再拿一桶，这个冰块没了。
รสชาติเป็นไงคะ
我
รสชาติ หลุดไปแล้ว รสชาติกลับมาก่อนครับ
มันก็คือแบบ ก็ไปกินมันทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
มันก็ บอกไม่ถูกอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันก็ไม่ได้แบบ เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปนะครับ
你讲我没有办法。
แต่ซุปอร่อย คือมันก็ไม่รู้ว่าจริงๆแบบหลักการกินที่ถูกต้องอ่ะ มันคืออร่อยที่ตัวเนื้อโอ้โห ถือว่าอร่อยที่ตัวน้ำซุปนะครับอยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับ ถามมันว่าอร่อยไหม ตอบไม่ได้ครับก็โอเคครับ